ครับผมจะมาเปลี่ยนจอ Samsung A12 ให้ดูนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้อง ดูก่อนนะครับว่า เราถอดถาดซิมหรือยังก่อนอื่นต้องถอดถาดซิมก่อนนะครับ ค่อยๆแกะนะครับรุ่นนี้มันจะมีสายแพรนะครับสายแพร สวิตช์ เปิดปิดนะครับ รุ่นนี้มันจะมีสายแพรสวิตช์เปิดปิด แล้วเราค่อยแกะสวิตช์เปิดปิดออกนะครับ ปิดแล้วก็ มาขันน็อตนะครับมีน็อตอยู่หลายตัวอยู่นะครับน็อต ค่อยแกะ ฝาครอบออกนะครับ ครับแกะฝาครอบออก ก็ถอดสายแพรจอออกมาดูนะครับ เราก็ดูจอด้วยนะครับว่าสายแพรมันเป็นแบบไหน สายแพรคล้ายๆกันนะครับ ของมากับ ของใหม่กับของมากับเครื่องนี้มันอาจจะตัวหนังสือไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ ครับดูแล้ว เราก็แกะดูว่า อันนี้มันจะมีแพร2อันนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมี pocket 2อันนะครับ pocket อันที่2มันอยู่ข้างล่างนะครับเราก็ดูว่าเราต้องจะได้แกะฝาข้างล่างไหม เราดูแล้วมันต้องได้แกะนะครับ นี่นะครับที่ว่าแพรตัวที่2นะครับ ครับผม ทีนี้เราก็ต้องมาลองจอก่อนนะครับว่ามันจะ ใช้ได้ไหม ต้องลองก่อนนะครับอย่าเพิ่งติดนะครับถ้าติดก่อนแล้ว จอ เราต้องเอาไดร์เป่าก่อนนะครับเป่าให้มันอุ่นๆถึงจะแกะง่ายนะครับตามจริง แต่วันนี้ นะครับมันจะแกะยากมากนะครับถ้าเราไม่เป่าก่อน ดูนะครับว่ามัน กาวมัน หายมันคายออกมาไหม อันนี้จะเป็น ลองจอ ตาไม่ค่อยดีนะครับตาไม่ค่อยดีแต่ก็อยากทำ ครับก่อนอื่นเราต้องลองจอก่อนนะครับก่อนจะแกะจอเราต้องก่อนจะแกะข้างหน้าเราต้องลองจอก่อนนะครับ นี่ครับจอมันแตกนะครับ จอแตกอันนี้เป็นเครื่องตกน้ำมานะครับแต่ ฟิล์มหน้าจอเฉยๆ ครับจอไม่ขึ้นนะครับเราจะเปลี่ยนจอนะครับ ทีนี้ก่อนจะเปลี่ยนจอเราก็ ลองจอก่อนนะครับ จอนี้จอใหม่นะครับจอใหม่ รุ่นนี้มันจะมี2แพรนะครับ2แพร เราก็ต้องลองนะครับมันจะมีแพรข้างบนข้างล่างนะครับ แพรข้างล่างรุ่นนี้มันก็ติดอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเวลาเราจะลองอย่างนี้นะครับเราต้องแกะอันนี้ขึ้นมานะครับ แกะขึ้นมา ดูว่ามันมีที่สัมผัส กับตัวเครื่องไหมนะครับ อันนี้นะครับ มันจะมีที่สัมผัสกับตัวเครื่องไหมเราจะมาลองข้างนอกได้ไหม เราดูแล้วมันไม่มีนะครับมันไม่มีที่สัมผัส มันมีแต่สัมผัส สัญญาณนะครับเพียงแต่ตัวสัมผัสสัญญาณไม่เกี่ยวกับตัวมาหาเครื่องนะครับเราก็ ลองทดสอบนะว่าเอามาใส่อันนี้ โดยไม่ต้องเอาไปลงวางไว้ในเครื่องนะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละระดับนะครับ มันอยู่คนละระดับกับแพรตัวข้างบนนะครับ จอตัวยาวนี้นะครับ มันอยู่คนละระดับ ถ้าเรา ไม่แกะจอข้างหน้าออก เราจะลองไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เรา แกะเฉพาะตัวนี้นะครับออกมา เพื่อว่าบางทีจอไม่ติดอาจจะเป็นเพราะเครื่องพังหรือเปล่าอะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องไปแกะจอข้างหน้าเขาออกนะครับอันนี้เรา ว่าชาร์จเข้านะครับ แต่จอไม่ขึ้นนะครับ ชาร์จเข้าแต่จอไม่ขึ้น เราก็ลองปิดลองดูว่าจอถ้าเอาซื้อมาใหม่แล้วจะใช้ได้ไหม เราก็ลองเลยนะครับ ลองจอเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องไปแกะหน้าจอข้างหน้าออกก่อนนะครับ ให้มันชัวร์ก่อนนะครับว่า จอเราเครื่องเขาใช้ได้ไหมนะครับ เราก็ลองจอก่อนจะแกะข้างหน้านะครับ อันนี้เราติดไว้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลองนี้ครับ เราต้องแกะตรงแบตอ่อนก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่แกะแบตออกก่อนเนี่ย บางทีเปิดเครื่องนี้จอจะไม่ขึ้นนะครับ จอจะไม่ขึ้น เพราะว่าอาจจะติดอยู่นะครับ แต่จอไม่ขึ้น เราต้องแกะแบตออกก่อนนะครับ ถ้าไม่แกะแบตออกก่อนบางทีเรา เปิดสวิตช์ดูนะครับ เปิดสวิตช์ดู สวิตช์นี้มันเป็น socket นะครับ มันเป็นซ็อกเก็ตบางรุ่นมันก็จะใช้ มันจะมีปุ่มขึ้นมาเราแตะอย่างนี้ มันก็เปิดเครื่องได้นะครับ แต่รุ่นนี้มันเป็นแพรสวิตช์อยู่กับฝาหลังนะครับ แพรสวิตช์อยู่กับฝาหลัง เราก็ เอาแพรสวิตช์มาติดใกล้ๆกัน ติดแล้วเราก็เปิดติดแพรสวิตช์ลงไปนะครับ โชว์หน้าช่างหน่อยครับ โชว์หน้าช่างสักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวจะว่าไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ตัวจริงนะครับ ตัวจริง ทีนี้เราก็ ลองมาเปิดดูนะครับ ลองมาเปิดดู ครับ เราต้องค่อยๆนะครับ อันนี้อยากให้เห็นนะครับ เราก็เลยเอียงออกนะ เปิดดูนะครับ เปิดดูว่าจะขึ้นไหมนะครับ ชัดนะ เดี๋ยวรอให้มันรันสักครู่ครับ อ่านขึ้นมาแล้วนะ ตกลง แสงจ้าแล้วเนาะ เปิดแสงให้ขึ้นให้มองเห็นกันทุกคนนะครับ สัมผัสได้ไหม ครับผมทีนี้กดดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ดอกจันโอเคนะครับผมได้ทุก เราก็ดูว่าตุปุ่มอื่นจะ A นี่โอเคแล้วนะครับโอเคแล้ว ทีนี้ เราก็จะเอาจอออกนะครับเพราะว่า มันโอเคแล้ว ไม่ต้องปิดก็ได้เราถอดแบตเลยแล้วก็ถอดอันนี้เลยครับถอดสวิตช์ออกก่อนนะครับ มันใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ค่อยมาเอาจอออกนะครับ มืดครับ ถ้าเราแงะได้ถึงตรงนี้แล้วมันก็ออกง่ายนะครับตรงเหล็กนะครับ บางทีใช้ของแข็งมันก็จะเป็นรอยถลอกเกินไป เข้ามาเกาะ ตอนที่เราใช้งานครับเราใช้งานเราก็ ใช้คัตเตอร์ขูดออกนะครับอันที่มันไม่ออก ครับผม มันเกะกะแล้วก็ยางรัดไว้ก่อนนะครับอันนี้มันเกะกะ กาวที่เราแกะมันหมดสภาพเคยหล่นมามันก็ยุบ นะครับ เอาจอใหม่มาลองทาบลงดูนะครับ จอใหม่เราก็สอดลงไป โอเคนะครับมันได้นะครับลงเป๊ะเลยนะครับ มีตรงเป๊ะทุกมุมไหม ทุกมุมนะครับได้โอเคนะครับเราก็เอาออกมา ทากาว ให้รอบๆนะครับ ระวังนะอย่าให้ไปโดนกล้องหน้านะครับ พยายามติดให้ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าตามมุมนี้มันจะเป็น จุดสำคัญ ใส่จอแล้ว เราสอดจอลงแล้วนะครับ เราต้องดูทางนี้ก่อนนะครับว่า มันลงตรงไหม เดี๋ยวติดอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ ติดไม่ได้ ติดอันนี้ forget ก่อนนะครับติด forget ให้มันชัวร์ก่อน ถึงเอาลง นี่เราก็ไปไล่จอนะครับไล่จอให้เรียบร้อยนะครับมาลง ทุกจุดไหม ยางรัดนะครับเพื่อความแน่นแน่นให้มัน แน่นเพื่อกาว จะได้อยู่ตัวนะครับ ปิดฝาหลังนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับตรงนี้มันมีสายแพรสวิตช์ เปิดดูก่อนนะครับค่อยปิด โอเคนะครับปิดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ